เฮามายามแลงมันก็จั่งซี้ล่ะ
อุ้ย ทำไมมันเป็นไข่อย่างเงี้ย เอาไหม
นี่เอาแต่เป็นที่มันเป็นดอกๆ ดิ เหมือนเธอน่ะ
อ๋อ เป็นดอกมันหล่อนด้วยใช่ไหม
ชอบไม่ใช่เหรอ นี่ไง
มันเล็กไป ยังเล็กไป นี่ นี่ ว้าย อุ้ย อุ้ย เธอ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อ้าย นี่ดูดิเธอ
โอ้ย อุ้ย ดอกใหญ่
อุ้ย ดอกใหญ่มากเลย อุ้ย พังหมดแล้ว
อุ้ย อะไรอะ ก็ค่อยๆ ก็ได้ดอก บ่มีผู้ใดแย่ง เบิ่งแน่ ดอกบักใหญ่หนึ่ง เสียดายมากเลย
โอ้ เสียดายว่ะ คือว่าแม่มึงมาเอาไปเคิ่งกะต่าเลย
นี่ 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 อีกดอกนึงนี่
ว้าย เต็มเลยค่ะ
นี่ นี่ ทุกคน โจ โจ นี่
ทุกคนเต็มไปหมดเลยค่ะ
อุ้ย นี่เอาอันนี้ก่อน
อ้าย ไหนล่ะ เดี๋ยว โอ้ย ฉันดูนี่ก่อนเธอ
ไม่ใช่ฉันเหยียบไปหลายอันแล้ว
เออ มึงอย่าเหยียบนะ อีห่านี่ ป๊าด ทุกคน
นี่ นี่
ตายแล้ว ทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย มันกินได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่ไปตายนะ
<laughs>
ดูสิ เต็มเลยค่ะ เห็นไหม นี่ นี่ นี่
นี่ นี่ เอานี่นะ
เขาเรียกเห็ดอะไร เห็ดอ้อย
กูบอกให้เอาอันนี้
เดี๋ยวก่อนเนี่ย โอ๊ย
เดี๋ยว
อุ๊ย เธอดูสิ ยิ่งเขี่ยแฮ่งเห็น นี่ละ
อุ้ย นี่
บ่ได้เอามีด
เกือบ อุ๊ย
บ่ได้เอามีดมา ว้าย พวกนี้
อุ้ย อุ้ย มันก็เลยได้ดอกบ่งาม
เออ